นี่ครับ เมื่อกี้เขาปล่อยลูกไปพี่น้อง มาเห็นแม่แล้ว เมื่อกี้ปล่อยลูกไปครับ เห็นบ่นี่ ปลาดุกครับ พันดีแท้ มาค่ำเลยครับพี่น้อง มื้อนี้ผมพาพี่น้องเอาขี้เดียนนะครับ มาลงหมายตรงเก่านี่แหละครับ ที่เคยหมานปลาดุกใหญ่พี่น้อง แต่ว่างวดนี้น้ำขึ้นมาเต็มเลยพี่น้อง เดี๋ยวก็ลด เดี๋ยวก็ขึ้นอยู่นี่ หลายรอบละ แต่รอบนี้น่าจะหนักสุดเลยครับ เบิ่งนะครับน้ำ โอ้ย น้ำปีนี้ <laughs> ตรงเขื่อนห้วยหลวงเพิ่นปล่อยน้ำลงมาครับ ทางบ้านผมอยู่ทางใต้นะครับ ก็รับมวลน้ำมหาศาลเลย น้ำก็เริ่มขึ้น ทั้งฝนมันตกพี่น้อง อาทิตย์สองอาทิตย์เมื่อกี้นี่ ตกเบิดมื้อเลย เบิดมื้อเบิดเว็นเกือบทุกมื้อครับ ก็บ่ได้พาพี่น้องออกหมายเลย <laughs> มามื้อนี้ก็มาค่ำไปก่นขี้เดียนมาพี่น้อง ขี้เดียนก็หายากครับ ก่นได้มาก็บ่หลาย ได้เบ็ดมา 30 กว่าหลัง ผมก็ว่าสิพาพี่น้องย่างทางนี้ล่ะครับ งวดก่อนเฮามามัน เฮาย่างทางใต้พุ้นพี่น้อง ทางใต้พุ้นน้ำมันฮอดทางใต้พุ้นเนาะ มื้อนี้ว่าสิย่างนี่ บ่รู้ว่าสิใส่ได้เบิดบ่พี่น้อง เบ็ดเฮา 30 กว่าหลังนี่ อ่ะ ก็สิได้ไต้ไฟใส่แล้วพี่น้อง มืดลงแล้วครับ ในกล้องนี่มันแจ้งอยู่ครับ แต่ว่าข้างนอกนำผมตอนนี้นี่มืดตึ๊บเลย เปลี่ยนดวงเบ็ดมาใหม่ครับ ดวงเบ็ดเฮาน้อยๆ นี่พี่น้อง ลองเบิ่งครับ ดวงเบ็ดน้อยๆ คมๆ นี่ สิได้ผลบ่ อู้ ระวังใส่ครับ ได้ยินเสียงปลาสวบปลากัดอยู่เด้พี่น้อง มันมัน มันมัน หลังแรกเฮา ผมกำลังใส่อยู่พี่น้อง โอ้ย ปลาเสี่ยมแล่นใส่ครับ ปลาเสี่ยมน้อย แต่ว่าผมก็สิเก็บคือเก่าเด้อครับนี่เด้อ หย่อนลงไปพี่น้อง แล่นใส่ได้ไหมครับนี่ ใส่มาฮอดพอดีนี่ หย่อนลงไปแล่นใส่เลย เอา แต้มแรกครับ นับหนึ่งแล้วเฮา หลังนี้พี่น้องครับ ดิ้นครับผม ผมเห็นตัวละ เป็นปลาดุกครับ แต่ว่าเป็นปลาดุกน้อยพี่น้อง นี่ นี่ครับพี่น้อง ตัวน้อยๆ อย่างนี้ครับ แต่ว่าลงคอผมอยากปล่อยอยู่ เดี๋ยวผมลองปลดเบิ่งก่อนครับ ว่ามันสิได้บ่ มันลงคอ <laughs> ผลของการใส่ดวงเบ็ดน้อย ปลาน้อยก็จะติดแหน่จักหน่อยแล้วบัดนี้ น่าจะปล่อยได้อยู่พี่น้อง ปลดออกแล้ว บ่รู้ว่าจะรอดบ่ มันตัวน้อยครับ อ่ะ ปล่อยเนาะ รอดอยู่ดอก เพราะปลาดุกมันถึกมันทนอยู่ <laughs> เอา เห็นปลาดุกแล้วล่ะเฮา ยามกลับมาพี่น้อง อุ้ย พี่น้อง พี่น้อง นี่ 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 นี่ครับ เมื่อกี้เขาปล่อยลูกไปพี่น้อง มาเห็นแม่แล้ว เมื่อกี้ปล่อยลูกไปครับ เห็นบ่นี่ ปลาดุกครับ มันคือพันเลยนะครับ โอ้ คือพันแต่ คือพันแต่ อย่าเด้อ ยังเคยมีประวัติแล้วครับ เบาๆ นี่ปลาดุกเขาครับ ยังย่านหลุดอยู่พี่น้อง มันพันดีหลาย เมื่อกี้ปล่อยลูกไปครับ บ่ได้ตัวงามอยู่ อันนี้ก็บ่ถือว่าตัวใหญ่แล้วครับ ปลาดุกตัวนี้ ชึบ เรียบร้อย โอเค นับหนึ่งแล้วพี่น้อง ได้ปนหนึ่งแล้ว แล้วก็ยามกลับครับผม <laughs> หลังนี่พี่น้อง ตอนที่ผมใส่ผมก็ได้อยู่นี่ครับ ที่ผมว่ามันกินคามือเนี่ยครับ ย่างกลับมาพี่น้อง นี่มาได้อีกครับ ปลาเสี่ยมอีกแล้ว ผมบอกเลย ทอดโคตรแซ่บ <laughs> เงียบๆ อยู่ครับเนี่ย อุ้ย ปลาดุกอีกแล้วพี่น้อง อุ้ย ปลาดุกอีกแล้ว ปลาดุกอีกแล้ว นี่ครับ ฟันดีแท้ โอเค โอ้ พี่น้อง มึง มินๆ หนึ่ง เกือบหลุดแล้วครับ แต่เหนียวอยู่หม่องนี้ <laughs> ปลาดุกใส่เก่าเลย <laughs> นี่ครับ ตัวปลาดุกเขา แต่ว่าปลาดุกตัวบ่ใหญ่ปานใดครับ เรียบร้อยพี่น้อง สองแต้มแล้วนะ ปลาดุกครับ สองแต้มละ โอ้ย พี่น้อง ย่างไปย่างมาอยู่นี่ สามหลัง เอ้ย สามเทื่อกับสามเทื่อครับหลังนี้ ปลาเสี่ยมนี่ครับ โอ้ย มันสิพอทอดพอปิ้งอีหลีตัวนี้ครับ หลังนี่ สามตัวแล้วครับ ปลาเสี่ยมน้อยนี่ <laughs> แต่ตัวนี้สิอยากน้อยครับ แต่ว่าเก็บคือเก่านะครับ เพราะว่าเขามีหมู่มันอยู่ มันสิตายแล้วบ่นี่ <laughs> โอเค หลังนี้เห็นดิ้นครับ เป็นปลาเข็งน้อยพี่น้อง นี่ครับ <laughs> นี่ โอ้ย ตอนนี้เก็บได้ครับพี่น้อง ลงคอพร้อม ไปบ่ได้แล้วครับนี่ ไปตื้มกันครับผม ทอดปิ้งใส่กันครับ ปลาเสี่ยมได้อยู่ หลังนี้ก็เห็นมีดิ้นครับพี่น้อง น่าจะเป็นปลาเข็งครับในดิ้น <laughs> ปลาเข็งอีหลี ตื้มกันนะครับ นี่ปลาเข็งน้อยหลายไป เอา เปลี่ยนดงเบ็ดมา ตายเบิดบัดนี้สู ดงเบ็ดเฮาทั้งน้อยทั้งคมพี่น้อง เอา เบิ่งผลงานเนาะพี่น้อง ย่างกลับครับ เห็นปลาเสี่ยมสาม ปลาเข็งสองครับ ปลาเข็งน้อยสองตัว <laughs> แล้วก็มีปลาดุกนำนะครับ ปลาดุกเห็นสองตัวพุ้นพี่น้อง โอ้ หมานอยู่เว้ย ครับ ตอนนี้ก็ 3 ทุ่มแล้วครับพี่น้อง กินข้าวกินน้ำแล้วก็ลงมาเลยครับ แล้วมาย่างเบิ่งเบ็ดเฮาครับพี่น้อง หลังนี่มีโตบ่เนาะนะ เฮ้ย ตัวแรกเลยพี่น้อง ปลาเข็งน้อยนี่ นี่ แต้มแรกเฮา หลังแรกก็มีโตเลยพี่น้อง ตัวปลาเข็งน้อยนะครับ อันซุมที่เฮาได้ปลาเข็งไปสองสามตัวล่าสุดนี่ก็หม่องเดียว ไฮ่เดียวกันนี่นะครับ ผมเหลือเบ็ดไว้หกหลัง ผมเลยมาลองใส่เทิงๆ เบิ่งพี่น้อง <laughs> เบ็ดมันใส่บ่เบิดครับ พอมาใส่แล้วก็มาเห็นปลาเข็งสามตัวแล้วก็ปลาดุกน้อยตัวหนึ่งนะครับ ที่เฮาปล่อยไปพี่น้อง เอา แต้มแรกเฮา หลังแรกเลยพี่น้อง หลังนี้ก็น่าจะเป็นปลาเข็งครับ ผมยังบ่เห็นตัว เห็นดิ้นอยู่ แม่นอีหลีพี่น้อง <laughs> แต้มที่สองพี่น้อง ปลาเข็งน้อย เดี๋ยวมาเบิ่งทางที่เฮาใส่ไว้ต่ำๆ ครับ ใส่ช่วงแรกๆ อะ ที่ได้ปลาดุกสองตัวพี่น้อง <laughs> ผมใส่ไว้คันคู คันทนาคันเดียว ผมปุ่มลงไป 25 หลังครับ <laughs> มันหม่องใส่หน่อยพี่น้อง คันเดียวเลย เอาใส่ลงไป 25 หลังเลย เบ็ดออกมา 31 นะครับ มื้อนี้ อุ้ย หลังนี้บ่มีหยังเลยบ่ หลังนี้ตอนกลับเฮาได้ปลาดุกน้อยครับ นี่บ่ อิหยังวะ อุ้ย กะบ่หล่อนพี่น้อง ใส่เบ็ดถี่ๆ นี่ครับ อุ้ย ยังบ่หล่อนอยู่ โอ้ย มันแม่นบ่แล้ว หลังนี้ทรงตึงๆ อยู่ครับ หลังนี้ผมเห็นตาแดงๆ พี่น้อง นี่ครับ บั้งไฟพอดีนี่ ปลาเสี่ยมน้อยครับ คิดว่า แม่นอีหลีพี่น้อง โอ้โห หมานอยู่เด้อนี่เนี่ย ได้ปลาเสี่ยมสี่ห้าตัวอยู่เด้มื้อนี้ โอเค ตื่มกันไปครับ โอเคครับ เรียบร้อย อุ้ย <laughs> จำขาลิบเลย <laughs> เรียบร้อยครับ เฮาย่างยามเบิ่งรอบนี้ ยังบ่เห็นปลาดุกเลยพี่น้อง ปลาดุกปลาค่อนี่บ่เห็นเลย ส่วนหลายมีแต่ปลาน้อยนะครับ นี่ว่าหล่อน นี่ผลงานเนาะครับ ปลาเค็งสองตัวครับ ปลาเสี่ยมน้อยตัวหนึ่งนะครับ <laughs> มีแต่ปลาน้อย เอ้า เดี๋ยวอีกหน่อยพาย่างเบิ่งอีกพี่น้อง จักประมาณ 30 นาทีเนาะ ย่างจนเหยื่อเบิดพู้นแหล้วครับ ผมก็กะว่าสิเอาแบบจนเหยื่อเบิดแล้วก็กู้กลับบ้านเลยครับ ภายในคืนนี้เลย มื้ออื่นเช้าเราค่อยจะบ่ได้มาอีกพี่น้อง เพราะว่าขี้ไก่เดือนนี่มันเป็นเหยื่อที่หล่อนไวครับ ถ้าปลาใหญ่มาเห็นก่อนก็ถือว่าโชคดีไป <laughs> แต่ส่วนหลายปลาน้อยมาเล่นก่อนเนาะ ก็หล่อนไวครับ ก็เลยว่าสิพาพี่น้องอยู่จนเบิดเหยื่อแล้วครับนี่ อาจจะได้อีกรอบหนึ่งสองรอบอยู่ครับ โอเค ค่อยมาลุ้นกันครับ อาจจะย่างกลับไปนี่ก็อาจจะมีแต้มนะพี่น้อง โอ้ หลังนี้ก็คือหัวกัดนั่นไป ลากไปอีกแล้ว มันเอียงว่ะ เด็กๆ มาว่ามีปลาดุกเลยผม อุ้ย อุ้ย พี่น้อง พี่น้อง หลังนี้มีตัวครับ นี่ นี่ อุ้ย หยุบหยุบไปอีกแล้วนี่ อุ้ย เบ็ดขดจมเลยพี่น้อง นี่ ใส่น้อตัวปลา นี่ครับ ยุบยุบอยู่นี่ มันปลาไหลบ่ครับ จงเบ็ดแห้งน้อยอยู่ ผมเสียวเป็นปลาไหลอยู่ นี่มันเป็นปลาไหลครับ มันขดจังซี่ รู้สึกว่าเป็นงูที่นะครับ อุ้ย หลุดปืดหลุด โอ้ หลุดแล้วพี่น้อง หลุดแล้วไหมครับ อุ้ย ปลาหยังวะ บ่แน่ใจว่าปลาไหลบ่ ปลาไหลคือสิบ่อยู่ ปลาไหลมันต้องลงคออยู่เลยครับ แต่ว่ากดคันเบ็ดจมให้กะลีเมื่อกี้ กดลงไปจำเลย โอ้ เสียดาย น่าจะไปคุ้มดึงมันครับคนเมื่อกี้ เฮ้ย มาย่างเบิ่งอีกดูครับพี่น้องเฮา เบิ่งอีกจักรอบครับ เปลี่ยนอีกรอบนี้แล้วก็สิกู้นะครับ รอบต่อไป แต่ว่าทางนี้ผมสิกู้ก่อนพี่น้อง ทางนี้ผมว่า ทางนี้เราได้ปลาเค็งน้อยนะครับ เค็งน้อยสี่ห้าตัวแล้ว <laughs> ว่ารู้สึกว่ามันมีแต่ปลาน้อยครับพี่น้อง แล้วก็ปลาดุกน้อยเนาะ ตอนนี้เราได้ปลาดุกเราก็ได้อยู่ไฮ่นี่แหละครับ ใส่ไว้หกหลัง เดี๋ยวกู้ไปก็ไปใส่ไว้นำซุมเก่าหมดแล้วครับพี่น้อง นี่ หลังนี้ก็ดิ้นครับนี่ ปลาเข็งน้อยแล้วเนาะ <laughs> ปลาเข็งน้อยเลย เอา ตื่มกัน หลายตัวกับปิ้งแซ่บอยู่นะครับ นี่ยังบ่นี่ อันนี้ร่อน <laughs> หลังนั้นก็น่าจะร่อน ผมใส่ถี่ๆ นี่ครับนี่ ย่างไปอีกสามก้าวก็เห็นรอยนี่เบ็ดเลย เพราะว่าใส่แค่คันคู่เดียว เอา ยามเบ็ดเสร็จแล้วพี่น้อง ผมมันเห็นไอ้ ได้ยินเสียงกบครับพี่น้อง ตัวบักใหญ่เลยโดดลงแถวนี้ ผมเลยเห็นขี้ไก่เดือนท่ามตัวหนึ่งพอดีนะครับ ขี้เดือนมันจะเป็นขี้เดือนใหญ่พี่น้อง ก็เลยลองเสียบไว้ครับ <laughs> เดี๋ยวมาลองเบิ่งครับ หาเทื่อฟลุกเนาะพี่น้องเนาะ เพราะว่ามารอบใดก็ได้ยินแต่เสียงมันโดดน้ำลงตามๆ เลย เดี๋ยวลองใส่เบิ่งดูครับ เพราะว่าแถวนี้มันกอไผ่พี่น้อง อันนี้ก็กอไผ่ ของใส่นี่ก็กอไผ่ครับ ของหกๆ นี่ กบมันอันนั้นอยู่ หาเทื่อฟลุกพี่น้อง เพราะว่าดงเบ็ดเฮาดงน้อยครับ บ่รู้ว่าสิอยู่บ่ หั้นนะมันกินดี ว้าย ปลาครับ บ่ปานใดครับ มื้อนี้ ตอนแรกคือทรงคืออยู่ <laughs> รอบสอง รอบสามมาคือมิดแท้บาดนี้ เบิดแล้วเด้อครับ เบ็ดเฮา ที่เหลือก็ย่างกลับเบิ่งนะครับ มาครับพี่น้อง มานี่ มาเบิ่งอีกรอบเด้อครับ รอบนี้ผมก็จะกู้เลยเนาะครับพี่น้อง มื้ออื่นเช้าก็ค่อยสิบ่ได้มาครับ <laughs> เพราะว่ายามไปนี่บ่โดนกะร่อนครับ อยู่ขี้เดือนนี่ ก็สิกู้ไปทันทีเลย อุ้ย เศร้า มดแดงไส้ <laughs> เอ้า เบิ่งดู สิมีผลงานบ่ รอบนี้ ดึกมากคือทรงมิดแท้ บางยามกลับนี่คือทรงคืออยู่ นี่ มาแล้วพี่น้อง ปลาดุก หลังนี้ครับ หลังที่เขาเทปลาเสี่ยมดูๆ นี่พี่น้อง โอ้ย คือเกี่ยวจังสิ ใจเย็น ใจเย็น โอเค <laughs> เกือบบ่ได้ใส่ถุงนะครับ เพราะว่าก่อนหน้านี้ปลาเข็งกับปลาเสียมน้อย ผมเอาใส่อันกระโปรงเหยื่อเลยพี่น้อง <laughs> แต้มที่ 3 มาแล้วครับ ปลาดุกนี่ นี่ถ้าเป็นปลาดุกตัวบ่ใหญ่ปานใดดอกพี่น้อง แต่ว่าตอดปวดเด้อเด็กน้อยนี่ผมบอกเลย <laughs> นี่ หลังหม่องนี้นี่หมานแฮงพี่น้อง <laughs> ที่เฮาได้ปลาเสียมนี่ครับ ปลาเสียมสี่ตัว ปลาเสียมได้อยู่นี่สามตัวเนาะ แล้วก็มาได้ปลาดุกอีกตัวหนึ่งพี่น้อง รวมๆเป็นสี่ตัวเลยหลังนี่ หลังนี้ก็ดิ้นพี่น้อง <laughs> หลังนี้เป็นปลาเสียมครับ ปลาเสียมน้อยพี่น้อง อุ้ย ตัวนี้ตัวงามอยู่ครับ นี่แต้มที่ 2 แล้วพี่น้อง ตัวงามอยู่ซ้ำนี่ โอเค เบ็ดกบที่ผมใส่ไว้เหมือนจะมีประเด็นพี่น้อง เหมือนจะมีประเด็นครับ ใส่ ใส่ โอ้ย นี่พี่น้อง นี่ นี่ มาอยู่พี้ครับ เหยื่อนะ จากผมมาวางไว้พี้เด้อ เหมือนมันกำลังกินครับ เหมือนมันกำลังกิน แต่ว่าผมมาก่อนพี่น้อง มีฮอยคาบบ่ แต่แม่นแท้ๆนะครับ บ่ซั้นนี่ ขี้เดือนบ่สามารถมาพาดอยู่ตรงนี้ได้ ผมวางไว้พี้ นี่ ผมวางไว้จั่งซี้ มันบ่สามารถมาพี้ได้พี่น้อง เหมือนมันกำลังกินครับ แต่บ่เห็นฮอยคาบเลยครับ นี่ก็มีฮอยซ้ำๆอยู่นี่ น่าจะมีประเด็นพี่น้อง โอเคครับพี่น้อง เจอฮะ มื้อนี้พาพี่น้องมาลองเบิ่งครับ ขี้ไก่เดือน <laughs> กับเบ็ด 31 หลังเนาะ มากับไม้เก่าเฮาเนาะ ผลงานก็รวมๆก็โอเคอยู่ดอกพี่น้อง ใครอยู่ครับ เห็นปลาดุกอยู่ ปลาดุกก็รวมๆแล้วก็เห็นได้เก็บไปสามตัวนะครับ นี่ล่าสุดได้มาตัวหนึ่งครับนี่ ปลาดุกตัวบ่ใหญ่นะครับ แต่ว่าส่ำนี้ก็พอดีป่นอยู่พี่น้อง ปลาดุกนานี่ล่ะ พอดีป่นเลย ได้ตื่มกัน แล้วก็มีพวกปลาเสียม ปลาเข็งน้อยนั่นนะครับ แต่ว่ามื้อนี้ก็แปลกอยู่เลยพี่น้อง เฮาบ่เห็นปลาค่อตัวเลย <laughs> เห็นปลาเสียม ปลาดุก แล้วก็ปลาเข็งนะครับ มีแต่ปลาแซ่บอยู่ดอกครับเนาะ โอ้โห ก้าวขาบ่ขึ้นแล้วพี่น้อง <laughs> โอเค รวมๆ แล้วก็พาพี่น้องมาลองเบิ่งซื่อๆ ครับ มาเห็นน้ำมันขึ้นมาใหม่เนาะ ตอนแรก โอ้ย ตอนยามกลับผมว่ามันสิเดือดคักแน่มื้อนี้ เห็นปลาดุกสองสามตัวมันเลย ปลาดุกตีเบ็ด 31 หลัง เลือกเอาแต่ซุมน้อยๆ อ่อนๆ พี่น้อง โอ้ งาม เพิ่นเหลางามอยู่ น้อยๆ อ่อนๆ นี่ ว้าย โอเค น้ำปีนี้ก็คักอยู่เนาะ น้ำหลายก็ปลาหลายพี่น้อง ปีหน้าน่าจะมีปลาอยู่ดอกครับ ปีนี้น้ำหลาย ขึ้นมาคักเลย <laughs> โอ้ เอา พอดีแล้วนี่ ฝนกำลังรินๆ มาครับ ก็กู้เบ็ดเสร็จพอดีเลย คลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้ก่อนนะครับ ขอบคุณหลายครับที่เข้ามารับชมและติดตาม เดี๋ยวจั่งเอาไว้ลุ้นนำกันคลิปหน้าครับพี่น้อง เอาไว้เจอกันครับผม